ได้ยินไหมเอ่ย นะคะเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอชมกันไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ นะคะ นี่นะคะสวยๆแจ่มๆเลยนะคะกับรถ2สไตล์ Mazda BT 50 Pro นะคะแล้วก็รถ Toyota Vios นะคะ สองคันนี้สีขาวแบบผ่องๆแจ่มๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอชมกันไป สวัสดีนะคะทางสาขาสำนักงานใหญ่เนาะ100 กว่าคนดูนะตอนนี้นะคะ แล้วก็สวัสดีทางสาขาอยุธยาด้วยนะคะ วันนี้นะจัดนำเสนอบอกเลยว่าทางด้านหลังเนี่ยนะคะสวยๆแจ่มๆมากเลยนะสำหรับ Mazda BT 50 Pro นะคะรถปี 2017 นะแล้วก็อีกหนึ่งคันของเรานะคะเป็น Toyota Vios นะคะเหมือนเดิมเลยกับโปรโมชั่นของเรานะคะ ช่วยลดค่างวด 50% นะคะกับโปรสู้โควิดนะทางนี้ทางร้านจัดให้เลยโปรโมชั่นนี้นะคะไม่เกี่ยวกับทางไฟแนนซ์ใดๆนะคะแต่ก็สำหรับโปรโมชั่นของทางไฟแนนซ์เนี่ยเราก็มีเช่นกันนะคะเป็นโปรโมชั่นแบบว่า ฟรีดอกเบี้ยนะคะนาน 6 เดือนเป็นโปรโมชั่นของธนาคารเกียรตินาคินนะคะลูกค้าใครที่แบบว่าชอบโปรโมชั่นนี้หรือว่ากำลังรอโปรโมชั่นเนี้ยมานานแสนนานนะคะต้องรีบเข้ามาจัดได้เลยนะคะเข้ามาชมเข้ามาพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ นี่นะคะสวัสดีนะคะทางสาขาอยุธยานะคะสวัสดีคุณแพรวด้วยนะจ๊ะสวัสดีนะคะทุกท่านเลยที่เข้ามาชมอยู่แล้วก็กำลังแอบชมอยู่ทั้ง2สาขานะคะสนใจรุ่นไหนนะคะสอบถามกันเข้ามาได้เนาะไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงใจนะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยคอมเมนต์มาใต้ไลฟ์สดก็ได้อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะจะไม่ว่าจะเป็นรุ่น Toyota นะคะ Isuzu Honda รถเก๋งรถกระบะรถตู้เรามีหมดเลยนะคะหรือใครที่แบบว่ากำลังมองหารถคอกรถคอกนะคะไปวิ่งร่วมนะคะวิ่งคิวกันเนาะ
สวัสดีคุณแพรวนะคะ สวัสดีจ้าทางเพจสาขาอยุธยานะคะพี่แล้วก็คุณพี่ดานิกาบอกว่า
ใช่ สวยยิ่ง
สวยจัง
สวยจังนะคะใช่แล้วนะคะสวยจังก็คือจะตีรวมไปเลยแล้วกันเนาะทั้งแอดมินแล้วก็ทางรถนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำชมเนาะคุณพี่ดานิกานะคะสำหรับ2คันนี้นะคะสวยจริงเลยนะอยากให้คุณพี่ดานิกาเนี่ยรอชมไลฟ์สดกับเราไปพร้อมๆกันเลยนะเพราะว่าภายในนะคะฟังก์ชันระบบต่างๆเนี่ยสวยครบเครื่องครบครันแน่นอนนะคะกล้าการันตีเลยนะแล้วก็ใครที่สนใจจริงๆกลัวว่ารถของเราเนี่ยจะหลอกเอามาขายจะยำนะคะลูกค้าไม่มีแน่นอนสามารถเข้ามาทดลองขับได้เลยเข้ามาเช็คเข้ามาสัมผัสด้วยตัวท่านเองได้นะคะแต่ละคันแต่ละรุ่นเนาะ
พี่น้องคนรักบอกว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีเช่นกันนะคะกราบสวัสดีไปอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะทางสาขาอยุธยาแล้วก็ทางสาขาสำนักงานใหญ่นะคะวันนี้จัดกระบะเก๋งสวยๆแจ่มๆมาให้เลยนะเดี๋ยวขอสลับสับเปลี่ยนแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวขอทวนอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ก่อนที่จะพาไปชมรถทางด้านหลังนะคะ กับโปรโมชั่นของเราลดค่างวด 50% นะคะ โปรสู้โควิด โปรนี้มีตลอดยังไม่มีหมดนะคะ แล้ว ช่วงนี้ด้วยสถานการณ์แบบนี้ใครมองหารถใช้งาน รีบเข้ามาชม รีบเข้ามาสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งโปรโมชั่นกับธนาคารไฟแนนซ์นะคะ เป็นฟรีดอกเบี้ย 6 เดือนนะคะสำหรับธนาคารเกียรตินาคิน ใครชอบโปรนี้นะคะ อยากได้โปรนี้เนาะเข้ามาชมเข้ามาพูดคุยรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้ ออกรถกับเรานะคะ เรามีบริการหลังการขายอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันช่วงล่างภายในนะคะ เครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายแอร์วิทยุรับประกันหมดเลย แล้วก็มีบริการหลังการขายต่างๆด้วย ทั้งก่อนขายแล้วก็หลังขายให้คุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสำคัญเลยนะคะ เป็น ประกันฉุกเฉินนะคะ แถมให้ฟรี 1 ปีเลยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะดูแลคุณลูกค้านะคะ สวัสดีคุณพี่เมย์นะคะอ๋อสวัสดีไปแล้วเนาะก็สวัสดีครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ทางสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็สวัสดีคุณท็อปขนส่งซิ่งด้วยบอกว่าแม่ค้าสวยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำชมนะคุณพี่ท็อปอย่าลืมนะคะขนส่งซิ่งต้องมีรถคอกแน่นอนนะคะ ต้องเข้ามาชมแล้วนะสำหรับรถสวยๆที่โชว์รูมของเรานะคะ มีตอนเดียวหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ แบบพร้อมคอกหรือว่าเป็น เกียร์ 4 4x4 อะไรอย่างนี้แบบธรรมดาเราก็มีหลากหลายให้เลือกกันนะ ก็ ตอนนี้ดีกว่า เดี๋ยวพาไปชมรถกันเลยดีกว่าเนาะนานมาพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราไปที่คันแรกเลยใกล้ๆเลยดีกว่านะคะ กับ Mazda BT 50 Pro คันนี้นะคะ นี่นะคะ ใกล้ๆจบพี่มิ้นลงมาอีกทีได้ปะ เนี่ย ผิดพลาดตากล้องนะคะ เดี๋ยวต้องโดนตีนะคะหนึ่งยกเนาะ นี่นะคะ เรามาต่อกันเลยดีกว่าเนาะสวัสดีนะคะคุณลูกค้าทุกท่านสวัสดีทุกคนดูนะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวต้องไลฟ์เสร็จแล้วต้องถือไม้เรียวฟาดตากล้องสักหนึ่งโหลนะคะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงเนาะก็ชมนะคะตากล้องเดี๋ยวแอดมินสวยๆไปแล้วกันนะคะนี่เลยสำหรับ Mazda BT 50 Pro คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,200 cc นะคะ คันนี้เป็นตัว High Laser นะ เป็นรถปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ก็จะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ คุณลูกค้าที่ชมอยู่นะคะ แอบชมอยู่ไม่กล้าสอบถามนะคะ ดูไว้ดูไลฟ์สดไว้เลย สนใจรุ่นไหนค่อยทักแชทมานะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าทักแชทมาหาเรานะคะ เราไม่บังคับซื้อแน่นอนนะคุณลูกค้าพร้อมเมื่อไหร่พร้อมจัดพร้อมซิ่งเมื่อไหร่บอกได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการถึงที่นะคะ ก็อันนี้ก็จะมาพร้อมกับล้ออลลอยเดิมๆนะคะ เป็นลายดอกไม้แบบสวยงามมากๆนะคะสำหรับ Mazda BT 50 Pro ตัวสูงคันนี้นะคะ นี่ก็มาพร้อมกับบันไดข้างแบบนี้เลยนะคะรถสภาพเดิมๆทั้งคันนะคะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆแน่นอนกล้าการันตีสุดๆเลยนะคะ บอกเลยว่ากล้าการันตีสุดๆนะ นี่ มาชมกันรอบรถเลยดีกว่านะคะ ได้ไม่เสียเวลาเนาะวันนี้ก็จะพาชมแบบว่ารัวๆกันไปเลย มาพร้อมกับกันชนท้ายด้วยนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบายเนาะพร้อมทางด้านท้ายเนี่ยมีเป็นโลโก้ของ BT 50 Pro นะคะ แล้วก็เป็นตรา Mazda นะคะ แบบนี้เลย ตาไฟสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า และก็สีขาวแบบว่าดูเจิดจรัสมากๆนะคะ งามขนาดนี้เนาะหล่อๆขนาดนี้นะ ต้องรีบมาแล้วนะคะ รีบมาชม รีบมาสัมผัสได้ สามารถทดลองขับได้นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวฝากไว้นิดนึงกับสาขาของเรานะคะ อยู่ก่อนถึงสามแยกจระเข้3,000เพียง 500 เมตรเท่านั้นนะคะ กับสาขาสำนักงานใหญ่แล้วก็สาขา 2 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาชมภายในกันต่อเลยดีกว่านะ เดี๋ยวขออ้อมไปฝั่งนี้แล้วกันนะคะ นี่นะคะ สวยๆแจ่มๆเลยนะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันกับ Mazda BT 50 Pro คันนี้นะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าทั้งคันนะคะ สีดำแล้วก็ปรับกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ บอกได้เลยว่าแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนนะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถฟรีสไตล์นะคะ ก็คือเปิด cab ได้นั่นเองเนาะทางด้านเปิด cab ก็อยู่ทางด้านนี้เลยนะคะ เปิด cab มาปุ๊บนี่นะคะห้องผู้โดยสารกว้างมากๆเนาะแล้วก็สามารถปรับเบาะได้ตามระดับนี้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ อันนี้เป็น 6 เกียร์ speed นะคะคุณลูกค้าสำหรับ Mazda BT 50 Pro เกียร์ถอยหลังก็จะแตกต่างจากพวกไปนิดนึงนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทางด้านคอนโซลกลางนะคะ นี่มีช่องวางแก้วน้ำ2ช่อง แล้วก็มีที่จุดบุหรี่หรือว่าเป็นที่กระจายไฟให้1ช่องนะคะ นี่เลยนะ ฝากถึงนะใครที่แอบชมอยู่นะตอนนี้หรือว่าสนใจนะคะ ไม่กล้าสอบถามไม่กล้าพูดคุยนะคะ โทรเข้ามาได้ทักแชทมาได้เลยนะคะ ถามทุกข้อสงสัยได้เลยนะ เรามีทีมงานแล้วก็พนักงานนะคะ คอยบริการคุณลูกค้าอย่างเต็มเปี่ยมเต็มโดนแน่นอนนะคะ รับรองว่าบริการทั่วถึงแน่นอนนะคะเพียงแค่คุณลูกค้านะคะทักแชทมานะคะพูดคุยรายละเอียดกันนะ ติดขัดเรื่องเอกสารเรื่องอะไรเนี่ยบอกเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้าบอกเราได้เลยนะ เรายินดีให้คำแนะนำนะคะและถ้าเกิดว่ามาชมรถที่เรานะคะ คุณลูกค้าแบบจองผ่านออนไลน์เนาะพอมาชมรถแล้วไม่ถูกใจอยากได้คันอื่น ก็สามารถเปลี่ยนคันได้ทางคันได้ทางร้านเลยนะคะสำหรับทางการจองนะคะ เพราะว่าเราไม่ยึดติดกับคันนั้นคันเดิมอยู่แล้วนะคะ เราเปิดโอกาสให้ลูกค้า เพราะว่าเข้าใจว่ามันเป็นรถชิ้นใหญ่เป็นของชิ้นใหญ่นะคะ เพราะว่ามันเป็นรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยกว่าเราจะตัดสินใจซื้อเนาะเราก็ต้องดูหลากหลายนิดนึงนะคะ ทางด้านระบบด้านคุณภาพนะคะ แล้วก็ด้าน การดูแลการรับประกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เข้าใจคุณลูกค้าอย่างดีเยี่ยมแหละเนาะก็คืออยากจะบอกว่าของเราเนี่ยช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะคุณลูกค้าติดขัดเรื่องไหนเพียงแค่บอกมานะคะ เพียงแค่สอบถามเข้ามานะ เรายินดีให้คำแนะนำคุณลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับ Mazda BT 50 Pro คันนี้นะ บอกได้เลยว่าแจ่มๆเนาะราคาอยู่ที่ 169,000 บาทนะคะสำหรับมาด้าคันนี้นะเป็นตัวคันสีขาวนะคะ แล้วก็เลขไมล์ใช้งานน้อยนะคะ แค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยก็มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กด้วยนะนี่ทางด้านคอนโซลหน้านะคะ เล่นได้ทุกฟังก์ชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ FM AM MP3 นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้เล่นได้ทุกฟังก์ชันนะคะนี่สวยๆแจ่มๆเนาะรูปทรงโฉมมันก็จะคล้ายแบบพวก Ford Ranger นิดนึงเนาะแต่บอกได้เลยว่านะคะ พวกรุ่น Mazda เนี่ยนะคะ เกาะถนนเก่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทางโค้งทางเรียบหรือว่าทางขึ้นทางลาดทางชันอะไรก็แล้วแต่นะคะ บอกได้เลยว่าเกาะเหนียวแน่นสุดๆช่วงล่างรับประกันนะคะ ว่าดีเยี่ยมจริงๆสำหรับ Mazda BT 50 Pro นะคะ ขับเร็วแรงเป็นพิเศษแหละเนาะ กระจกมองหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ ให้ดูแบบโฉมรวมๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าอย่างที่เห็นก็จะแพนกล้องให้ดูนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะสำหรับทางที่เรานำมาเสนอแล้วก็ทางโชว์รูมที่มีอยู่นะคะฝากบอกเลยนะคะ114 คนดูทางสาขาสำนักงานใหญ่นะคะทางสาขาสำนักงานใหญ่เนี่ยนะคุณลูกค้าอย่ามัวแอบดูไลฟ์สดกันนะคะอย่ามัวแอบดูเฉยๆนะสนใจสอบถามได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่สอบถามเนี่ยก็จะไม่ทราบรายละเอียดต่างๆเนาะนี่นะคะเราให้ดูเพราะว่านี่เลยโอ้โหมุมนี้สวยมากๆนะคะ จัดแบบแจ่มๆสีขาวอร่ามมากๆนะคะ ดูหรูหราดูแบบว่ามีระดับสุดๆเลยนะ แล้วก็สำหรับ Vios คันนี้นะมาอีกหนึ่งคันกันดีกว่าเนาะนี่มาแบบว่ารวดเร็วทันใจเลยนะคะ สำหรับคันนี้เนาะคุณลูกค้าเป็น Vios นะคะ สีขาวเป็นแบบว่าเดิมๆทั้งคันอะเดิมๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับล้อลอยเดิมๆด้วยนะ สีแบบว่าเทาเข้มสวยๆเลยนะเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ตัวนี้นะเป็นรุ่นตัว S นะคะสำหรับ Vios คันนี้นะก็ดูโฉมนะคะ รอบคันสวยงามขนาดนี้ ต้องรีบมาจัดแล้วนะคุณลูกค้า นี่เลยนะคะ สวยๆแจ่มๆเนาะสีขาวแบบว่าดูดีมากๆอะนะสำหรับคันนี้ บอกไว้เลยว่าใครที่แบบว่าชื่นชอบ Vios นะคะ รถปี 2014 ต้องรีบเข้ามาชมอันนี้เลยนะคะ ตัว S ปี 2014 นะ Vios สวยๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวเราพาไปชมรอบคันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวชมภายในกันต่อเลยนะ คุณพี่สาวรักษ์ถามว่ามีแบบผ่อนเดือนละไม่เกิน 3,000 ถึง 4,000 ไหมคะ คุณพี่สาวรักษ์มีนะคะคุณพี่สาวรักษ์สำหรับรถเก๋งนะส่งเดือนละ 4,000 5,000 3,000 กว่าบาทนะคะ มีนะ เดี๋ยวเราให้ทางทีมงานทักแชทไปดีกว่านะสำหรับ Vios รถก็มีเหมือนกันเนาะปี 2010 2012 นะคะ ซึ่งจะส่งอยู่ที่ 4,000 กว่าบาท 4,000 ปลายนะคุณลูกค้าคุณพี่สาวรักษ์คะเดี๋ยวให้ทางทีมงานทักแชทไปเนาะเดี๋ยวน้องเกมให้ทางทีมงานแอดมินทักแชทไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ส่งรูปให้รายละเอียดให้ต่างๆ แล้วก็บอกไว้เลยว่าติดขัดเรื่องไหนนะคะ คุณพี่สาวรักษ์ติดขัดเรื่องไหนสอบถามได้เลยนะ ทางทีมงานทางน้องๆแอดมินเนี่ยคอยให้บริการให้ข้อมูลคุณลูกค้านะคะ อย่างเต็มเปี่ยมแน่นอนนะคุณพี่สาวรักษ์ติดขัดเรื่องไหนสอบถามเลย อยากทราบเรื่องอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะนี่ เดี๋ยวน้องเกมขอนะคะ เดี๋ยวน้องเกมขอ มาเสนอกันต่อภายใน วีออสคันนี้เลยดีกว่าเนาะดูรูปทรงนะคะโฉมทางด้านคอนโซลหน้านะคะ ก็แบบสวยๆใสๆนะคะ ชนะแบบใจลอยใจลอยว่าชนะขาดใจไปเลยนะคะ สวยแบบกระชากใจแบบนี้เนาะแล้วก็ทางด้านคอนโซลหน้านะคะ สวยๆเลยนะเดี๋ยวตากล้องรบกวน กดปุ่มให้นิดนึงนะคะนี่เป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ กด2ที่ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเปิดนะคะ สามารถเล่นโหมดวิทยุได้ FM AM MP3 นะคะ เดี๋ยวเอารีโมทไปใกล้ๆนิดนึงนะคะ แล้วก็กดปุ่มอีกหนึ่งทีนะคะ นี่นะคะ จะแสดงให้เห็นเลยนะทางด้านเลขไมล์ของเรานะคะ เลขไมล์ใช้งานน้อยมากๆนะคะสำหรับ Vios คันนี้นะคะแจ่มสุดๆ ทางด้านคอนโซลหน้าวิทยุเนี่ยเล่นได้ทุกฟังก์ชันเลยนะคะ ราคาก็เบาๆ สบายๆ อยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นระบบปรับแอร์นะคะ ด้วยระบบ อัตโนมัติเลยนะ แล้วก็สามารถปรับด้วยแบบ manual ก็ได้เช่นกันนะคะ นี่ สามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะ เลือกช่องกระจายได้ แล้วก็จะมีช่องกระจายไฟให้1ช่องนะคะ ทางด้านนี้สำหรับรถToyota Vios เครื่อง 1,500 cc ตัว S คันนี้นะคะ วิทยุเล่นได้เครื่องเสียงดังฟังชัดนะคะ พวงมาลัยเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ปรับเปลี่ยนโหมดได้ เพิ่มเสียงลดเสียงได้เช่นกัน แล้วก็มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กให้1ลูกนะคะ คันนี้มีระบบเบรก ABS นะคุณลูกค้าสำหรับ Vios เครื่องยนต์ 1,500 cc ตัว S รถปี 2014 นั่นเองนะคะ สีขาวสวยๆแจ่มๆเลยนะ นี่นะคะคุณลูกค้าพลาดไม่ได้เลยใครที่แบบว่ากำลังมองหา Vios อยู่นะคะสวยๆแจ่มๆสักคันหนึ่งนะ แนะนำคันนี้เลยอ่ะคุณพี่สาวรักษ์บอกว่าแบบไหนคือ 3,000 กว่าๆคะเดี๋ยวให้ทางทีมงานทักแชทไปแล้วกันนะสำหรับ 3,000 กว่าๆนะ 4,000 เราจะมีเป็นรุ่นเชฟโซนิกนะคะ คุณพี่สาวรักษ์นะแล้วก็จะมีเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ ที่ว่าส่งสบายๆราคาเบาๆ สนใจรุ่นไหนสเปคแบบไหน พูดคุยกับทางแอดมินทางทีมงานได้เลยนะคะ นี่นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี 130 คนดูทางสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็สวัสดี 73 คนดูทางสาขาอยุธยานะคะ เข้ามาแล้วนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นิดนึงเนาะ หรือว่าสนใจรุ่นไหนเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยเพิ่มเติมนะคะ อาชีพไหนก็ออกได้ทุกอาชีพนะคะ บอกได้เลยกล้าการันตีนะคะ เรายินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะนี่สำหรับคันนี้เรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สีน้ำเงินขาวเป็นลวดลายที่แบบว่านะคะ แปลกใหม่สุดๆเลยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ รูปเบาะก็ทรงสปอร์ตสุดๆนะคะ บอกได้เลยว่าสวยแจ่มว้าวเลยจริงๆนะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได คันนี้เนาะ Vios ใครๆก็ทราบดีนะคะว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ขับขี่ได้แบบว่าดีเยี่ยมทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ทั้งช่วงล่างนะคะ นี่เลยนะ ขอฝากไว้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่กำลังชมอยู่นะ สนใจรุ่นไหนนะคะ หรือว่าติดขัดเรื่องอาชีพเรื่องเอกสารอะไรเนี่ย สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะลูกค้า เราจะซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยนะคะ เราก็ต้องสอบถามให้ละเอียดนะคะ เข้าใจทุกท่านเลยนะทางที่ดีก็คือแนะนำว่าสนใจรุ่นไหนนะคะ ชมไลฟ์สดก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจรุ่นไหนสเปคแบบไหนอะไรยังไง ติดขัดปัญหาอะไรก็พูดคุยกับเราได้นะคะ ทางแอดมินทางทีมงานนะคะ ขอฝากไว้หนึ่งคันนะคะ กับ Toyota Vios คันนี้รถปี 2014 นะคะ สวยๆแจ่มๆส่งอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะคะ ส่งอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะ ราคาอยู่ที่ 399,000 นะคะคุณลูกค้าก็คือระยะเวลานะคะ เลือกสูงสุดได้ 6 ปี 7 ปีนะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกหรือว่าต้องการนั่นเองนะนี่สวยๆแจ่มๆ แล้วก็อีกหนึ่งคันอย่าลืมนะที่นำมาเสนอวันนี้นะคะ กับ Mazda BT 50 Pro นะคะสวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะกล้าการันตีสุดๆเนาะมาพร้อมกับล้ออลอยนะคะ เดิมๆจากศูนย์เลย แล้วก็มีกับบันไดข้างด้วยนะสำหรับ BT Pro คันนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ คุณพี่สันติบอกว่ารถสวยทุกคันครับใช่แล้วค่ะคุณพี่สันติสวยๆทุกคันเลย ยิ่งถ้าเกิดว่าเข้ามาชมหรือว่าเข้ามาสัมผัสนะคะ เข้ามาทดลองขับเนี่ย จะแบบว่าโอ้โหไม่มีที่ติเลยนะ บอกได้เลยว่าไม่มีที่ติจริงๆกล้าการันตีเลยนะว่ารถของเรานะคะดีเยี่ยมมากๆนะ เพราะว่าผ่านการตรวจสอบนะคะ จากบริษัทประเทศญี่ปุ่นนะคะ ภายใต้ดูแลของเขานะคะ ก็คือเป็นบริษัทของ Good Inspection นั่นเองเนาะเขาตรวจสอบตรวจเช็คสภาพรถยนต์ใช้แล้วนะคะว่า รถยนต์คันนั้นๆนะคะ มีประสิทธิภาพนะคะมากน้อยแค่ไหนเนาะลูกค้าก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดได้เลย หรือว่า search หาทาง Google แล้วก็ทาง Facebook ได้เลยว่าบริษัทนี้นะคะมีอยู่จริงไหมแล้วก็ก่อตั้งจริงหรือเปล่านะคะหรือว่าเราแค่มาอ้างเฉยๆนะคะ เราก็ท้าพิสูจน์เลยนะคะคุณลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ คุณพี่สันตินะคะขอบคุณนะคะสำหรับคำชมคำรีวิวจากคุณพี่สันตินะคะแล้วก็คุณลูกค้าทุกท่านเลยทางสาขาสำนักงานใหญ่แล้วก็ทางสาขาอยุธยานะคะอยากจะบอกว่าสนใจรุ่นไหนเราปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่สะดวกดูไลฟ์สดหรือว่าไม่สะดวกพิมพ์แชทถามสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าโทรมาสอบถามให้เบอร์มานะคะคุณลูกค้าเราไม่ได้รวบรัดให้คุณลูกค้าซื้อให้คุณลูกค้าจองนะคะเราสอบถามข้อมูลกันก่อนได้นะคะคุณลูกค้าสนใจหรือว่าอยากได้จริงๆเรามาพูดคุยรายละเอียดกันได้นะคะเพิ่มเติมนะคะทั้งรายละเอียดการผ่อนของแถมแล้วก็ต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ สำหรับนะคะทางสาขาสำนักงานใหญ่เนาะคุณพี่เสาวรักษ์นะคะเดี๋ยวให้ทางทีมงานทักแชทไปนะคะคุยรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้เลยนะคะแล้วก็คุณพี่สันติสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะก็ทักแชทขอรูปเพิ่มเติมได้อยากดูรุ่นนั้นรุ่นนี้นะคะเรายินดีให้คำแนะนำทุกท่านเลยแล้วก็สำหรับคุณพี่เท้าพี่ท็อปนะคะคนส่งซิ่งเนาะ สามารถสอบถามได้เหมือนกันนะคะคุณพี่ท็อปสนใจรถห้องหรือว่ารถตอนเดียวไว้ใช้งานเพิ่มเติมเนี่ยสอบถามกันเข้ามาได้เลยหรือว่าใครแบบว่ามีญาติรู้จักอยากได้รถใช้งานเนี่ยนะคะก็สอบถามเข้ามาได้นะคะพามาเรามีค่าเสียเวลาให้นะคะ แล้วก็ทางสาขาอยุธยานะคะวันนี้เลยคนดู60กว่าคนสวัสดีคุณแพรวนะคะสวัสดีคุณดานิกาเนาะสำหรับคำชมน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็สวัสดีคุณน้องต้นรักนะคะเข้ามาชมไลฟ์สดของเราด้วยเอาเป็นว่านะคะทั้งสองสาขาสนใจรุ่นไหนหรือใครมีอยากหรือว่าใครอยากได้รถใช้งานเนี่ยนะคะก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะและให้ข้อมูลแอดมินจะพูดบ่อยมากเลยว่ายินดีให้บริการยินดีให้ข้อมูลเพราะว่านะคะหลายท่านแหละนะก็สอบถามกันไว้ก่อนนะคะก็ต้องสอบถามไว้นิดนึงว่ารายละเอียดรถเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะคะแต่จะบอกว่าออกรถที่เราไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คุณพี่สันตินะคะบอกว่ารอเรื่องผ่านครับ555นี่นะคะมาจองรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคุณพี่สันตินะคะรอผลรออีกนิดนึงนะคะไม่ทันอดใจรอเนาะเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์พอดีนะคะพรุ่งนี้ผลอาจจะออกนะคะหรือว่ามะรืนยังไงก็รอลุ้นนะคะเอาใจช่วยนะขอให้ผ่านทุกเคสละกันนะคะเพราะว่าเราช่วยดันเต็มที่นะคะคุณลูกค้า นี่เลยนะคะ สำหรับวันนี้เนาะคุณลูกค้าก็ได้เวลาเป็นอันสมควรนะคะนี่เดี๋ยวแอดมินขอออกกล้องนิดนึงเนาะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืม ที่นำมาเสนอวันนี้นะคะเป็นรถ Mazda BT 50 Pro นะคะแล้วก็ Toyota Vios นะคะสีขาวสวยๆแจ่มๆเลยนะคะสำหรับ Mazda BT 50 Pro เนี่ยราคา 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 360,000 กว่าเป็นรถปี 2015 นะคะส่งสบายๆราคาเบาๆคุณภาพเกรด A เกรดพรีเมียมทุกคันนะคะกล้าการันตีแล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Toyota Vios ของเรานะคะเครื่องยนต์ 1,500 cc เป็นตัว S รถปี 2014 นะคะสวยๆแจ่มๆนะคะราคา 199,000 บาทเท่านั้นนะคะ2คัน2รุ่นนี้นะคะส่งพอๆกันเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็เกรดพรีเมียมทุกคันเช่นกันนะคะ เอาแหละนะคะคุณลูกค้าอย่ารอเวลาเนิ่นนานเกินไปนะคะยิ่งตอนนี้เรามีโปรโมชั่นช่วย support คุณลูกค้าด้วยจากทางสาขาของเรานะคะทางบริษัทของเราเลยนะคะจากผู้จัดการใจดีสุดๆนะคะนี่เปิดโปรโมชั่นให้นะคะลดค่างวดให้ 50% เลยนะสมมุติ2คันนี้นะคะ ส่งอยู่ที่ 8,000 นะคุณลูกค้าจ่ายแค่ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ 5 เดือนแรกนะคะทางบริษัทเรานะคะช่วยเต็มที่แล้วก็ช่วยทุกคันโปรนี้นะคะได้ทุกคันแน่นอนนะไม่ใช่ว่าได้เป็นบางคันนะคะได้ทุกคันเลยถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเข้ามาชมรถกับเรานะคะยังไม่พอได้โปรโมชั่นนะคะช่วยลดค่างวด 50% นะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นจากธนาคารไฟแนนซ์คือฟรีดอกเบี้ย 6 เดือนนะคะจ่ายแบบ soft ๆมากๆนะคะแถมยังมีบริการหลังการขายแล้วก็มีประกันฉุกเฉินให้นะคะช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนะประกันนี้นะคะดูแลคุณลูกค้าตลอดระยะเวลา 1 ปีนะคะเราแถมให้นะคะก็ คุ้มครองหมดไม่ว่าจะเป็นไปต่างจังหวัดรถดับน้ำมันหมดอะไรอย่างนี้นะคะสามารถโทรเรียกประกันฉุกเฉินอันนี้ได้เลยนะคะเราจะมีรถสไลด์บริการถึงที่แน่นอนนะคะแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายแอร์วิทยุรับประกันช่วงล่างนะคะคุณลูกค้าถ้าเกิดว่ารถมีปัญหาอะไรติดขัดอะไรสามารถเอาเข้ามาให้เราดูได้ตลอดเลยนะคะเรายินดีนะคะดูแลคุณลูกค้าตั้งแต่ก่อนการขายแล้วก็หลังการขายแน่นอนนะจ๊ะ ฝากไว้แล้วกันเนาะสำหรับ2คัน2รุ่น2ยี่ห้อวันนี้นะคะสวยๆแจ่มๆเนาะและถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจรุ่นไหนเนี่ยนะคะสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ใต้ไลฟ์สดได้เลยนะคะหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะคะพูดคุยกันได้เนาะเปิดโอกาสให้สอบถามกันนะคะทั้ง2สาขาเลยนะ นี่นะคะหรือถ้าเกิดว่าใครอยากมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะรถคอกรถตอนเดียวมีหมดนะจ๊ะ นี่นะคะ อย่าลืมแล้วกันนะคะลูกค้าตอนนี้ก็เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์นิดนึงเนาะสำหรับเชื้อไวรัสโคโรนานะคะตอนนี้ก็สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอาชีพนะคะต่างๆนานาเนี่ยนะคะคุณลูกค้าเราก็เริ่มเปิดทำการไปแบบปกติเนาะแต่ว่าบางอาชีพเนี่ยก็ยังมีปิดทำการบ้างนะคะคุณลูกค้าถ้าเกิดว่ากังวลเรื่องนี้นะคะสามารถ เหมือนว่ากังวลเรื่องนี้เราอยากได้รถใช้งานนะคะมาพูดคุยมาปรึกษาเราได้เลยนะคะว่าพอจะมี โปรโมชั่นอะไรแนะนำไหมนะคะเกี่ยวกับการผ่อนรถอะไรอย่างนี้นะคะเข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็เดี๋ยวขอฝากไว้นิดนึงนะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะทางออนไลน์นะบริษัทของเรามี3สาขานะคะคือสาขาที่เราอยู่ตอนนี้เลยเป็นสาขาสำนักงานใหญ่ สาขา 2 จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ แล้วก็สาขา 3 จะอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ถึงก่อนสี่แยกวรเชษฐ์800 เมตรเท่านั้นนะคะสะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนเข้าไปชมเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์สดเดี๋ยวแอดมินจะต้องเตรียมไม้เรียวไว้แล้วนะคะ คือเอาไว้ฟาดตากล้องนะคะ นี่ทำงานผิดพลาดนะคะต้องฟาดคนละ1โหลเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องทางการรีวิวนะคะ หรือว่าจะเป็น รีวิวโปรโมชั่นรีวิวลูกค้ารับรถ ช่องทาง YouTube เรามีอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบชมคลิปหรือว่าชอบอะไรดูแบบภาพรวมๆเนี่ย สามารถเข้าไปชมได้เลยช่องทาง YouTube นะคะ กิจรุ่งโรจน์ธุรกิจสุพรรณบุรี สามารถกดติดตามหรือว่ากระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากด Subscribe ไว้ได้เลยนะคะ เราจะมีอัปเดตอยู่ให้เรื่อยๆ หรือถ้าเกิดใครที่แบบว่าชอบเล่นพวก Instagram นะคะ ก็สามารถเข้าไปชมรูปชมรถ ชมรายละเอียดทาง IG ได้เลยนะคะ เรามีทุกช่องทางแน่นอน แล้วก็ตอนนี้นะสำหรับช่องทาง LINE นะคะ เราก็มีให้ติดต่ออีกแหละ หรือจะเป็น Facebook เป็นเพจ เป็นเบอร์ติดต่อ มีหมดเลยนะคะ search หาที่ Google ได้เลยสบายๆนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้เนาะขอฝากไว้แล้วกันคุณผู้ชมไม่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือถ้าเกิดมีก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้เนาะเวลาก็ล่วงเลยมานานพอสมควรนะคะขอฝากไว้แล้วกันสำหรับรถ2คันที่นำมาเสนอวันนี้นะคะ Mazda BT 50 Pro กับ Toyota Vios นะคะ รถปี 2014 นะคะสวยๆเดิมๆทั้งคันเนาะถ้าเกิดว่าสนใจ รุ่นไหนเพิ่มเติมเนี่ย inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องไปแล้วเนาะไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ กับที่เดิมแบบนี้เลยรถสวยๆนะคะ ราคาสบายๆกับบริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดนั่นเองนะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะสวัสดีจ้า